สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาน้องไก่ไปบ้านใหม่อีกแล้วนะครับ คราวนี้ไปบ้านอีสานนะครับผม ไปอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับ สายพันธุ์วันนี้นะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ไก่สวยงามนะครับ นี่น่ารักไหมครับ จะเป็นไก่ที่ชื่อว่าไก่โปแลนด์นะฮะ โดยไก่สายพันธุ์นี้นะครับจะมีลักษณะเด่นอยู่ที่หัวนะครับ หัวจะมีลักษณะเป็นจุกนะครับผม ส่วนไก่โปแลนด์ชนิดนี้ชนิดนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นขนย้อนกลับ จะมีอยู่สองสีนะครับ นี่คือสีกระขาวดำนะครับ โตมาก็จะขาวสลับดำทั้งตัวนะครับ แล้วก็ขนสีขาว แบบนี้เลย นี่ เราก็เจาะช่องระบายอากาศในกล่องนะครับ เราก็รองพื้นด้วยฟางนะฮะ นี่ น้องไก่ก็จะพร้อมเดินทางแล้วนะครับ ก็ จุดเริ่มต้นที่เชียงรายไปเติบโตเป็นหนุ่มสาวที่อีสานนะครับ นี่ ไก่โปแลนด์นะครับผม สวยงามมากนะครับ อันนี้ฟอร์มยังไม่เต็มนะครับ โตมาสวยแน่นอนนะครับ เมื่อลูกค้าไปเลี้ยงนะครับ ก็สามารถเลี้ยงในสุ่มแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมก็แยกเลี้ยงก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้านะฮะ นี่ ส่วนตัวสีขาวเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวขาวดำนะครับ จะเป็นตัวผู้นะครับผม น้องไก่เขาจะมีผัดขนอีกฟอร์มหนึ่งเลยนะครับ โดยเมื่อลูกค้าไปเลี้ยงนะครับ ก็สามารถเลี้ยงในสุ่ม โดยวัสดุรองพื้นแกลบแบบนี้เลยนะฮะ นี่ น้องไก่ก็ ถ้าเลี้ยงแบบนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอน แล้วก็จะมีที่ให้อาหารให้น้ำนะครับ อย่างนี้ครับ น่ารักมากเลย เหมาะสมมากเลยนะครับ การเลี้ยงน้องไก่ไม่ยากนะครับผม สายพันธุ์นี้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ให้ไข่ดกด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือสวยงามนะครับ อย่างนี้ครับ โดยสีกระนะครับ จะเป็นสีที่นิยมมากนะครับผม เมื่อโตมานะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยงามมากเลย ถ้าสีขาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ว้าว อันนี้นะครับเขาเรียกว่าไก่โปแลนด์นะครับ ไก่ สวยงาม น่ารัก น่าเลี้ยงนะครับผม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ